ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ จะมาสอนวิธีโหลด โปรแกรมที่แนบไว้ใต้ลิงก์นะครับ YouTube ตรง นี้ครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ description นะครับ อันนี้มันจะบอกว่า แสดงเพิ่มเติมนะครับเห็นไหมครับ หลายคนที่เข้ามาดูนะครับวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะแจ้งเตือนมาว่าขอลิงก์ โหลด driver หน่อย ขอลิงก์โหลด ROM หน่อย นู่นนี่นั่นนะครับ แต่ว่าจะไม่มาเปิดดูข้างล่างนี่ครับ ใต้ YouTube เนี่ยมันจะแนบไว้ให้หมดแล้วนะครับ ส่วนที่สำคัญที่จำเป็นที่ต้องใช้ก็คือ 1 driver นะครับ 2 โปรแกรม Flash นะครับ แล้วก็ 3 ROM นะครับ แล้วก็ใครที่ใช้ Windows ที่ไม่ใช่ Windows 7 นะครับ ให้ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีดาวน์โหลดนะครับ หลายคนจะยังดาวน์โหลดไม่เป็นนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนการทำเนี่ย ในวิดีโอจะอธิบายไว้หมดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็คือถ้าเกิดฟังรอบที่ 1 ไม่เข้าใจให้ ดูหลายๆรอบก็ได้ครับ อันนี้มันไม่ได้จำกัดว่าดูได้แค่ครั้งเดียว แล้วก็หมดสิทธิ์ดูครั้งที่2นะครับ อันนี้มันดูได้ หลายรอบครับร้อยรอบพันรอบก็ได้นะครับ วัตถุประสงค์ของผมก็คือที่ทำวิดีโอนี้ขึ้นมาก็คือ วิดีโอ มือถือlava 510 นะครับ ของ ญาตินะครับ พอดีมันเสีย ก็เลยขี้เกียจเอาไปซ่อม แต่ก็จะลองทำดูด้วยตนเองนะครับ จากนั้นก็ไปดูข้อมูลใน YouTube นะครับ ก็ปรากฏว่าสิ่งที่เขาทำก็คือ เขาจะมีขั้นตอนการทำก็จริง แต่ว่าเขาจะมีแต่เสียงเพลงนะครับ บางวิดีโอก็มีขั้นตอนการพูดก็จริง แต่ว่า มันไม่เข้าใจนะครับ คือยังเข้าใจยากอยู่ ก็เลยมาทำใหม่ นะครับ ให้ดูนะครับ เพื่อ เป็นการแชร์ข้อมูลเพื่อเป็นการให้ความรู้ท่านผู้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งร้านไหนที่เป็นร้านซ่อมโทรศัพท์เขาก็จะไม่ชอบนะครับ ข้อมูลแบบนี้นะ เพราะว่า ทำให้เขาขาดรายได้นะครับ ดังนั้น คนที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาดูในนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจนะครับเอามาดูกันเลย ตัวอย่าง คนที่มี Windows ที่ไม่ใช่ Windows 7 ก็คือ 8 9 10 ขึ้นไปนะครับเนี่ยสามารถดาวน์โหลดในนี้ได้เลยดูตามเลยนะครับ ในนี้มันจะบอกว่า driver ใช่ไหมครับ อันนี้ถ้าเป็นเฟิร์มแวร์ อันนี้เป็นเครื่องมือนะครับ ให้เราเลือกตรง driver นะครับ อันนี้เขาจะบอกว่า Android MTK มันก็คือ driver นั่นเองนะครับ เราก็เลื่อนหานะครับ อันนี้มันจะมีบอกว่า Hair MTech นะครับ ของเราคือ lava 510 เราก็ค้นหา lava 510 หรือว่า MTK นั่นเองนะครับ ลองหาไปเรื่อยๆ มันไม่เจอหน้า 1 ใช่ไหม อันนี้คือหน้า 1 แล้วก็หาหน้า 2 นี่ครับ นี่ไง MTK Auto Install All Version นะครับ เจอแล้วก็คืออันนี้นะครับ เราก็มาดูว่ารุ่นที่มันรองรับนะครับ เนี่ยมันจะมีบอก ในนี้หมดเลยนะฮะ อันนี้มันจะบอกว่า support Windows XP to Windows 10 เห็นไหมครับ เนี่ย ก็คือรองรับนั่นเองนะครับ เนี่ย เราก็สามารถโหลดได้เลยเนี่ยครับ จะโหลดอันไหนก็ได้ครับ ถ้าสมมติว่าโหลดอันนี้ ไปลงดูแล้วมันไม่มีเครื่องหมายถูกนะครับ เราก็มาโหลดย้อนกลับมาโหลดอีกอันหนึ่งนะครับ มันต้องมีการเรียนรู้ใช่ไหมครับ ลองผิดลองถูกด้วยตนเอง เราถึงจะ เก่งอะครับ ไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวจบไม่ได้ก็คือโวยวายอันนั้นไม่ใช่ละ <laughs> เพราะถ้าเกิดเราเกิดการลองผิดลองถูก เรารู้ว่าอันนี้ผิดมันไม่ใช่ เราก็เลือกอีกอันหนึ่งพอมันใช่ปุ๊บนี่แหละ เราก็จะเกิด ความรู้ขึ้นมาว่าอ๋อต่อไปเราต้องทำแบบนี้นะ แบบนี้มันผิดเราก็ไม่ทำ แค่นี้ครับง่ายๆเนี่ยเห็นไหม มันโหลดมาแล้ว โอเค จบไปนะครับสำหรับ driver นะครับ คนที่ไม่ใช่ driver ตามนี้นะครับ ก็ให้ดับตามเนี่ยมีอีกคำถามหนึ่งนะครับ
ก็สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราเจออาการใหม่ของ AIS lava 510 นะครับ ก็คือ
มีอีกคำถามหนึ่งนะครับที่ถามบ่อยๆนะครับ คือ โหลดแล้ว เข้ามาแล้วแต่โหลดไม่เป็น อันนี้ปัญหาใหญ่มาก เข้ามาแล้ว เข้าได้แล้ว โหลดไม่เป็น <laughs> ตายละ เอาใหม่เอาใหม่คนไหนที่โหลดไม่เป็นดูตามนะครับ เมื่อกี้สอนไปแล้ว driver สำหรับคนที่ใช้ driver 7นะครับ ก็คือตรงนี้ใช้ได้เลยนะ วิธีโหลดก็เหมือนกันกับเมื่อกี้ที่โหลดให้ดู บางคนบอกว่า สำหรับมือใหม่ไม่บอกเลยว่าให้ ถอดแบตเมื่อไหร่ใส่แบตเมื่อไหร่ใช่ไหม ในวิดีโอก็จะมีบอกอยู่แล้วว่าการทำเนี่ย เราต้องเตรียมข้อมูล 3 ข้อให้เรียบร้อย driver โปรแกรมแฟลชแล้วก็ ROM พอ 3 สิ่งเสร็จปุ๊บดาวน์โหลดแตกไฟล์เรียบร้อย เราก็ถอดแบตออกนะครับ แล้วก็เสียบสาย USB ระหว่างคอมกับเครื่องมือถือ จากนั้นก็เข้าโปรแกรมแฟลชเรียกโปรแกรมแฟลชขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมแฟลช แล้วก็แถวที่ 2 ก็เลือก ROM นะครับ จากนั้นก็กดดาวน์โหลดนะขั้นตอนมีแค่นี้ก็คือ driver เราก็ต้องลงให้สำเร็จในวิดีโอก็มีอยู่แล้ว ก็มีเครื่องหมายขีดถูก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 อันนั้นนะท่านลงสำเร็จนะครับ สามารถเชื่อมต่อระหว่างคอมกับมือถือได้ ในรูปวิดีโอก็มีอยู่ตอนกำลังแฟลชนะมันจะมีรูปขึ้นโชว์ว่าหันด้านที่ใส่แบตออกมา แล้วก็ไม่มีแบตอยู่ในเครื่องนะครับ นั่นคือการทำเนี่ยไม่ต้องใส่แบตครับ ก็คือมันจะ พูดง่ายๆ คือการลง การแฟลชก็คือการลงโปรแกรมใหม่ เหมือนลง Windows ใหม่ครับ ข้อมูลทุกอย่างในเครื่องจะหายหมดนะครับ มันจะย้อนกลับไป เป็นข้อมูลเริ่มต้น ตั้งแต่เราซื้อเครื่องมา มีข้อมูลอะไรเท่าไหร่มันก็จะมีแค่นั้นครับ ไอ้ที่เราไปสมัคร Facebook ไปโหลดนู่นนี่นั่นโหลดเกมโหลดอะไรมาเนี่ย มันจะหายหมด เพราะว่าอันนั้นเราไปโหลดเพิ่มเอง เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราแฟลชเรียบร้อยเสร็จเราถึงไป เอาข้อมูลไปโหลดใหม่เองนะครับ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ โปรแกรมแฟลชสมมุติว่าเราโหลดโปรแกรมแฟลชเพราะว่า driver สอนไปแล้ว เราก็คลิกที่โปรแกรมแฟลช นะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลายคนจะบอกว่าอ้าวแล้วจะให้กดตรงไหนเนี่ย ถ้ากดตรงนี้ก็ได้ หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่นะครับ เนี่ยมันขึ้นดาวน์โหลดเหมือนกันนะครับ ถ้าเรากดตรงนี้ ลองกด มันก็จะ เตรียมขั้นตอนการดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ นี่ครับ มันโหลดแล้ว ก็แสดงว่ากดตรงนี้ก็ได้ กดตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค อันถัดไป นะ ถอยหลัง ปิดไปเลยก็ได้
มาดูลาวา
อันถัดไปก็คือ ROM นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัว ROM ก็คือตัวนี้ มันก็ขึ้นมาเหมือนกัน ไม่เหมือนใช่ไหมครับ แต่บางคน เห็นหน้าตามันแตกต่างก็จะอ้าว กดยังไงล่ะพี่ อันนี้ก็คือ ที่อยู่ของมันนะครับ แหล่งชื่อ ROM ก็คือมีอยู่อันเดียวนะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ เหมือนเดิม แล้วมาตรงนี้ก็งงอีกจะกดยังไงล่ะ ก็กดตรงนี้ครับ มันบอกว่าดาวน์โหลดต่อไปก็คือดาวน์โหลดต่อไป ก็คลิกตรงนี้ได้เลย เห็นไหมครับ มันมาแล้วเนี่ย แค่นี้เองครับในการดาวน์โหลด วิธีแตกไฟล์นะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วก็ไปที่แหล่งข้อมูลที่เราดาวน์โหลดนะครับ ให้คลิกตรงนี้ หลายคนโหลดมาเสร็จแล้วปุ๊บหาไม่เจอมันอยู่ไหน นะครับ ให้กดตรงนี้แสดงโฟลเดอร์นะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ เห็นไหม มันจะมีแถบ สีเทาๆทึบๆอยู่ตรงนี้ มันก็คือตัวนี้นะครับ เราก็ ย้ายไป ในที่ที่เราถนัด ก็คือที่เรามองเห็นได้ง่ายที่สุด ที่ไม่มีข้อมูลอื่นปน สมมุติว่าเราสร้างขึ้นใหม่ สมมติว่าเราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นใหม่ คลิกขวามือนะครับ มาที่ New แล้วก็ โฟลเดอร์นะครับ ตั้งชื่อให้มันหาง่ายๆ ก็คือ lava 510แล้วก็เข้าไป lava 510 นะครับ เราวางไอ้โปรแกรมที่เราโหลดมานะครับ เห็นไหม มันจะไม่มีข้อมูลอื่นๆปนเลย มันจะง่ายนะครับ เทคนิคในการทำนะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง MediaTek ที่เราโหลดมาเนี่ย มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เอามารวมกัน กับไอ้ที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้นี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยว ROM ก็ทำเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดู 2 อันแค่นี้นะครับ เราก็แตกไฟล์ 2 ตัวนี้ออกมานะครับ นี่มาที่ 7zip ถ้าใครไม่มีก็ใช้ตัวอื่นก็ได้ครับ ที่มันมี สัญลักษณ์แบบนี้ครับ ที่มัน zip ไฟล์ มันจะมีแยกไฟล์ที่นี่นะครับ แยกไฟล์ที่นี่ แล้วก็แยกไฟล์ไปที่นี่ ให้เราเลือกอันเนี้ยแยกไฟล์ที่นี่ เราจะทำในโฟลเดอร์นี้เราก็แยกไว้นี่แหละนะ อันนี้โปรแกรม Flash นะ แล้วก็อันนี้ MediaTek ก็คือ Driver นั่นเอง ก็แยกไฟล์ แตกไฟล์เหมือนกัน แยกไฟล์ที่นี่ เสร็จแล้ว เนี่ยครับ ก็เหลือ ROM แค่นั้นเราก็สามารถทำงานได้แล้วนะ เนี่ยโปรแกรม Flash มันก็จะอยู่ใน Tool นะครับเนี่ย โปรแกรมที่เรา Flash ที่เห็นในวิดีโอก็คือตัวเนี้ยก็คลิกขึ้นมาปุ๊บมันก็จะ รัน ระบบขึ้นมา ส่วนไอ้ MTK อะไรเนี่ย มันก็คือ driver นะครับประโยชน์ของ driver คือเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนกับคอมพิวเตอร์ ถ้าไม่มี driver นะครับมันจะเชื่อมต่อ คือ การส่งข้อมูลคำสั่งที่จะไปสร้างไฟล์ที่อยู่ในมือถือเนี่ย ถ้าไม่มีตัวเชื่อมมันก็ไม่สามารถเข้าถึงได้ เขาทำมาเพื่อป้องกันให้เราทำมั่วซั่ว คือบางคนอาจจะไม่รู้แล้วเสียบคอมกับไอ้นี่เข้าไปเป็นกดนู่นนี่นั่นเครื่องพังอะไรเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องทำป้องกันไว้ โดยใช้สะพาน เปรียบเสมือนกับสะพานนั่นแหละ MTK Driver เนี่ยครับมันก็ดูว่า เราใช้ driver แบบไหนนะครับถ้าเป็น Windows 8 ถึง 10 นะครับก็จะใช้อันเนี้ย เนี่ยครับ ก็คลิกตรงนี้ ก็ติดตั้ง next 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 ไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากคอมเครื่องนี้เป็น Windows 7 มันก็เลยไม่มีผลอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น Windows 8 ขึ้นไปถึง 10 นะครับ มันก็จะเตือนว่าถึงขั้นตอนไหนติดตั้งเสร็จหรือยังแล้วก็ มีเครื่องหมายถูกหมดหรือยังนะครับมันถึงจะเชื่อมต่อกับมือถือได้นะครับ โอเคสำหรับตัวอย่างนะครับวิธีการดาวน์โหลดนะครับ เพื่อใช้งานกับการ Flash ROM lava 510 นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้ความสนใจนะครับกับการ ทำ Flash ROM ในครั้งนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe นะครับ ท่านจะได้รับข้อมูลใหม่ๆนะครับแจ้งเตือน วิธีกด Subscribe นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดู มีบางคนทำไม่เป็นนะ อันนี้เรื่องจริง การกด Subscribe เนี่ยมันมีประโยชน์คือ ถ้าสมมุติว่ามาผมอัปโหลดข้อมูลใหม่ๆหรือว่าอะไรก็ตามที่อัปโหลดขึ้นไปบนช่องนี้นะครับมันจะไปโชว์ที่เมลของท่านนะครับท่านก็จะได้รับข้อมูลก่อนเพื่อนนะครับ ในขณะที่เราดูวิดีโอนะครับให้กดตรงนี้นะครับเนี่ยตรงโลโก้เล็กๆเนี่ย กดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะพาไปยังหน้านี้หน้าหลักนะครับ ก็มากดตรงนี้นะครับให้เลือกเป็นกดติดตามตรงนี้แค่นี้ครับเสร็จแล้ว นะครับแล้วก็การแจ้งเตือน ทำยังไงให้มีการแจ้งเตือนใช่ไหมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาถ่ายนอกสถานที่นะครับ
เดี๋ยวทำให้ดู
โดยใช้
เราต้องเข้า YouTube ช่องอื่นเพื่อที่จะ กดระฆัง แจ้งเตือน สมมติว่า อันนี้นะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้
เห็นไหมครับระฆัง แล้วก็มากดระฆังตรงนี้นะครับมันจะ พอมีข้อมูลใหม่ปุ๊บมันจะมาแจ้งเตือนที่ YouTube เราแล้วก็เตือนที่เมลด้วยนะครับ อันนี้เรากดปึ้งตรงนี้นะกดระฆังเนี่ยการแจ้งเตือนจากช่องนี้นะครับ รับการแจ้งเตือน Push และอีเมลนะครับก็คือเนี่ยครับ แจ้งเตือนเรียบร้อยนะครับเวลาช่องนี้มีการอัปโหลดข้อมูลใหม่ มันก็จะมาเตือนตรงนี้นะครับเห็นไหม เนี่ย มันจะมาเตือนบอกว่า มีการอัปโหลดข้อมูลใหม่แล้วนะเนี่ยเมื่อ50นาทีที่ผ่านมาเนี่ยครับคุณสนใจที่จะดูไหม ถ้าไม่ดูก็ ไม่เป็นไรแต่ถ้าดูก็คือมันก็จะมีประโยชน์กับตัวท่านเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ในการให้ความสนใจในครั้งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ